เลิกงานมาแลงนี่ก็ฝนตกลัดทางอีกแล้วจ้ามื้อนี้ดีแต่ว่าเอารถใหญ่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะว่าซั่นน่ะแม่นกลับบ้านมาเปียกหมอนยอดอีกแล้วจ้าช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าหน้าฝนแบบเต็มโตแล้วเนาะค่ะกะบ่ได้เดาบ่ได้เด้จ้าว่ามื้อใดฝนสิตกมื้อใดแดดสิออกเนาะค่ะหาลางมื้อตอนเช้าแบบแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงพอตกมาตอนบ่ายตอนเย็นก็ฝนตกก็มีเด้อจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องกะต้องเตรียมเสื้อกันฝนให้เรียบร้อยเนาะค่ะเวลาฝนตกมาแบบนี้ก็สิได้ใส่ทันทีเด้อจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าดีแน่เนาะค่ะแล้วเอารถใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้านแบบสบายๆเลยจ้าบ่เปียกฝนเนาะค่ะแต่ว่ากลับมาฮอดบ้านมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีกับข้าวกับปลาเฮ็ดกินเลยจ้าเพราะว่าตั้งใจว่าสิเอารถใหญ่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะแล้วก็ตอนแลงมาก็ว่าสิแวะตลาดน้ำแดงซื้อกับข้าวกับปลามาใส่ตู้ไว้เนาะจ้ะพอดีพอดีก็มื้อฝนตกเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เลยบ่ได้แวะตลาดกันเด้อค่ะก็สิพากันเข้าบ้านเลยเนาะจ้ะเข้าบ้านมามื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆนี่แหละค่ะเฮ็ดกินมื้อฝนตกเนาะค่ะก็สิบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายมากมายดอกจ้ะถามนายช่างเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ค่อยหิวข้าวเนาะค่ะลูกสาวก็ว่าสิทอดปลาทูให้เพิ่นกินเนาะจ้ะข้อยก็เบื่อปลาแล้วช่วงนี้ข้อยก็สิขอพักเมนูปลาไปก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดเมนูยำหอยดองกินนี่แหละจ้ะง่ายๆเนาะค่ะก็บ่ฮู้ว่าสิกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อแต่ละวันก็ดีถ้าว่าบ่หิวอีหลีก็คิดบ่ออกอีหลีเด้อค่ะพี่น้องว่าสิกินกับหยังดีเนาะจ้ะขั้นตอนวิธีทำยำหอยดองข่อยก็สิมีประมาณนี้เด้อจ้ะเครื่องเคียงวัตถุดิบก็สิมีตะไคร้มีใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะก็สิเอามาหั่นมาซอยตอนน้อยๆตอนน้อยๆแล้วก็สิมีพริกสดนำเด้อจ้ะเอามาหั่นมาซอยใส่เนาะค่ะได้หอยดองมายามใดส่วนมากข้อยก็เฮ็ดกินแต่เมนูนี้เลยจ้ะนอกจากเมนูนี้ข้อยก็บ่ฮู้ว่าสิเอามาเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะจ้ะได้มายามใดข้อยก็มีแต่เอามาไว้เฮ็ดยำกินแบบนี้เลยจ้ะใส่เครื่องใส่หยังหลายๆแบบนี้เนาะค่ะมันจั่งค่อยแซ่บถ้าเป็นพี่น้องได้มาแบบนี้เนี่ยเอาไปเฮ็ดเมนูหยังกินแน่เนาะค่ะแต่บางคนก็เห็นเพิ่นเอาไปตำใส่บักหุ่งเนาะค่ะตำส้มบักหุ่งใส่หอยดองเพิ่นก็ว่าแซ่บไปอีกแบบนึงแต่ว่าข้อยก็ยังบ่ทันได้เคยกินเลยจ้ะเมนูส้มตำบักหุ่งใส่หอยดองนี่ข้อยก็เดาบ่ถูกเลยเนาะค่ะว่ารสชาติมันสิออกมาแบบใดรสชาติสิออกแบบเปรี้ยวๆแบบคือกันกับเราเอามายำแบบนี้บ่จ้ะพี่น้องผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาบอกข้อยแหน่เด้อค่ะเพราะว่าข้อยก็ยังมีหอยดองในตู้เย็นอยู่เนาะจ้ะถ้าว่ามันแซ่บกว่ายำแบบนี้ข้อยก็สิลองไปตำเบิ่งเนาะค่ะเผื่อมันแซ่บกว่ากันหลังจากที่ข้อยหั่นข้อยซอยเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะทีนี้ก็สิมาเทหอยดองใส่ถ้วยได้เลยจ้ะก่อนสิยำข้อยก็สิเทน้ำออกจักหน่อยหนึงก่อนเลยจ้ะรู้สึกว่าน้ำมันสิหลายเกินไปเนาะค่ะก็สิไปเทน้ำออกก่อนจ้ะกะๆเอาซะมันพอดีน้ำพอดีตอนเนาะค่ะเวลาใส่เครื่องลงไปน้ำก็สิบ่ได้หลายเกินไปเนาะจ้ะจากนั้นข้อยก็สิใส่เครื่องยำที่ข้อยหั่นข้อยซอยเตรียมไว้ลงไปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะแล้วก็สิปรุงรสเลยจ้ะสูตรยำหอยดองข้อยมื้อนี้ข้อยก็สิปรุงเครื่องนำเลยจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าซิมเบิ่งแล้วมันบ่เข้มข้นบ่ค่อยนัวบ่กลมกล่อมปานใดเนาะจ้ะก็สิใส่ผงนัวแล้วก็สิใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเนาะจ้ะแล้วก็สิใส่พริกป่นลงไปเพิ่มอีกเนาะค่ะเพิ่มความเผ็ดบางคนมันก็สิใส่บักนาวนำเด้อจ้ะยำหอยดองแบบนี้แต่ว่าสำหรับข้อยข้อยซิมเบิ่งแล้วข้อยรู้สึกว่ามันสมพอดีเลยเนาะค่ะก็สิบ่ใส่บักนาวเลยจ้ะก็สิใส่แค่ใส่ผงนัวใส่น้ำตาลใส่พริกป่นแล้วก็คนโคเลโคเลเข้ากันเนาะค่ะส่ำนี้ข้อยก็ว่าแซ่บแล้วจ้ะหน้าตาสีสันยำหอยดองข้อยก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะกินกับข้าวหุงร้อนๆหุงใหม่ๆเนาะค่ะแล้วก็แกล้มผักสดมีบักแตงมีบักเขือแล้วก็มีต้นหอมผักชีเนาะค่ะโอ้ยสุดยอดดีๆจ้ะเมนูนี้บอกเลยเด้อว่ากับข้าวกับปลาแลงนี่นี่เฮ็ดง่ายสุดแล้วก็ประหยัดสุดพร้อมจ้ะนายช่างก็กินนำกันนี่แหละค่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ช่องน้อยๆของเฮาแหน่เด้อค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ